ไปดูในเรื่องของตลาดกันบ้างนะครับ
ค่ะ
โดยคลัสเตอร์นี้เนี่ยตลาดสำคัญมากในพื้นที่เชียงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นตลาดเมืองใหม่ ตลาดวโรรส ซึ่งวันนี้ครับตลาดวโรรสครับเปิดวันแรก แต่สภาพในตลาดครับก็ค่อนข้างเงียบเหงาครับ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้านะครับไม่ยอมไปขายกัน ส่วนใหญ่ครับยังกังวลเนื่องจากมีคนติดเชื้ออย่างต่อเนื่องครับ นี่นะฮะคุณผู้ชมก่อนที่ผมจะเดินทางมาจัดรายการผมก็ผ่านถนนเส้นนี้แหละครับ
ค่ะ
สภาพเป็นแบบนี้เลยนะฮะซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่ทางตลาดวโรรสนะครับหรือว่าตลาดต้นลำไยเปิดค้าขายเป็นวันแรกตามปกติ หลังจากที่เทศบาลนครเชียงใหม่นะครับมีคำสั่งปิด สาม วัน จากสถานการณ์ที่มีพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนะครับติดเชื้อโควิด แต่บรรยากาศอย่างที่เห็นครับคุณผู้ชม ร้านบางร้านก็ไม่เปิดนะครับ เชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ยยังกังวลอยู่ที่มีพ่อค้าแม่ค้าถูก กักตัวแล้วก็ติดเชื้อนะครับ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าที่เดินทางเข้ามาขายในตลาดนะครับ ก็ต้องผ่านการคัดกรองจากจุดตรวจ แล้วก็ต้องมีผลยืนยันนะครับว่าเป็นลบหรือไม่ก็ต้องมีการฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับหนึ่งเข็มตามเกณฑ์ด้วย
ต้องบอกว่าภาพนั้นเงียบเหงาจริงๆเลยนะคะขณะเดียวกันค่ะในช่วงเช้าวันนี้มีพ่อค้าแม่ค้าทั้งตลาดวโรรสตลาดต้นลำไยและมีคนงานจากตลาดเมืองใหม่มาสมทบขอตรวจด้วยนะคะจึงมายืนต่อคิวเข้าแถวจนยาวเหยียดเลยค่ะเพื่อที่จะมารอตรวจคนงานตลาดเมืองใหม่อ้างนะคะว่าไปหาจุดตรวจโควิดแห่งอื่นเนี่ยไม่พบค่ะจึงมาขอตรวจด้วยบางรายมารอกันตั้งแต่ตีห้าค่ะซึ่งคลัสเตอร์ตลาดวโรรสนะคะและตลาดต้นลำไยพบผู้ป่วยแล้วหนึ่งร้อยแปดรายและยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอีกค่ะ
อืม มาก ครับ อืมนะฮะไปดูอีกหนึ่งตลาดครับที่ตลาดสดประตูเชียงใหม่ครับพบผู้ป่วยจำนวนเจ็ดราย แต่ยังเปิดค้าขายกันปกตินะครับแต่ต้องมีมาตรการที่เข้มงวดทางสาธารณสุขนะครับในการเข้าออกตลาด และเช้าวันนี้นะครับทางสำนักงานควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่ได้นำรถชีวนิรภัยพระราชทานนะครับพร้อมเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลนครเชียงใหม่ไปจอดนะครับเพื่อตรวจหาเชื้อโควิดให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาด ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับที่ค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในพื้นที่ของตลาดประตูเชียงใหม่แห่งนี้ครับ